สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูอีกแล้วนะครับ1 ปีเจอกัน 1 ครั้งนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวเฉลยข้อสอบนะครับของปี 68 นะครับ ข้อสอบ O-NET เนาะนะครับที่คุณครูจะมาเฉลยให้เป็นประจำในทุกปีนะครับ เพื่อที่นักเรียนนั้นจะได้มีตัว แนวที่จะไปสอบในปีถัดๆไปนะครับ แล้วก็ใช้ในการที่จะไปสอบพวกสอบคัดห้องสอบเรียนต่ออะไรพวกนี้นะครับ ก็ ส่วนมากข้อสอบโดยทั่วไปก็จะอ้างอิงจากข้อสอบ O-NET นะครับเป็นหลักเพราะว่าถือเป็นข้อสอบที่เป็นชุดที่ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็เป็นการสรุปความรู้ตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 มานะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ข้อสอบ O-NET ยังเป็นข้อสอบที่อยู่ในระดับการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ จะใช้ในการวัดนักเรียนได้ค่อนข้างดีนะครับผม เดี๋ยวไปดูของปีนี้นะครับ ของปี 68 นะ ที่คุณครู ไปหามานะครับ เพื่อจะทำเฉลยให้นักเรียนนะครับ อันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ มี 35 ข้อนะครับสำหรับปีนี้ก็เช่นเคยนะครับ 35 ข้อแยกเป็น ข้อสอบในส่วนของ ปรนัยนะครับจำนวน 32 ข้อ ข้อละ 2.75 คะแนนนะครับ แล้วก็ในส่วนของปรนัยเชิงซ้อนนะครับ3 ข้อนะครับ ข้อละ 4 คะแนนนะครับอันนี้ก็รวมเป็น 35 คะแนนนะครับ มาดูเลยนะครับ ปีนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของข้อสอบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้ก็ ถือว่าค่อนข้างแม่นเลยนะ จากที่ติวให้ปีก่อน เพราะว่าคุณครูก็ยืนยันว่า ถ้าจำข้อไหนไม่ได้ให้จำข้อนี้เลยนะครับ ออกแน่นอน แล้วก็ออกจริงๆนะครับ ในเรื่องของสายใยอาหารนะครับ ออกทั้งในระดับประถม แล้วก็ระดับมัธยมเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นข้อสอบที่ออกเป็นประจำทุกปีนะ ใครที่กำลัง เข้ามาดูเพื่อจะติวไปสอบก็ข้อนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอบคัดห้องหรือสอบ ต่างๆนะครับ ส่วนมาก จะไม่พลาดนะครับ เนื้อหาของข้อนี้เกี่ยวกับสายใยอาหารจะมีให้เห็นทุกปีนะครับ มาดูนะครับทีนี้ว่า ปีนี้เขาถามว่าไง ปีนี้ถามว่าถ้ามีแคดเมียมนะครับ ซึ่งเป็นสารพิษจากโรงงานปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำนะครับ ในระบบนิเวศนี้สิ่งมีชีวิตใดจะมีปริมาณแคดเมียมสะสมในร่างกายเข้มข้นมากที่สุดเพราะเหตุใดนะครับ การสะสมสารพิษเนี่ยนะครับ เมื่อเราอยู่ลำดับสูงขึ้นเนี่ยนะครับ หรือไล่ไปจากเนาะปกติก็จะเป็นมีผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตนะครับ ผู้ บริโภค ใช่ไหมครับ ลำดับที่ 1 ผู้ บริโภค ลำดับ ที่ 2 อะไรแบบนี้ไล่ขึ้นไปใช่ไหมครับ โดยปกติการถ่ายทอดพลังงานเนี่ยจะถ่ายทอดตามหลัก 10% ใช่ไหมครับสมมุติว่า ถ้าเป็นพลังงานเนี่ยนะครับมีอยู่ 1,000 นะครับมีผู้ผลิตเนี่ยมีพลังงานอยู่ 1,000 ผู้บริโภคก็จะรับได้ไป 100 นะครับ ลำดับที่ 2 ก็จะได้ 10 ตามหลักกฎ 10% นะครับที่จะลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเป็นสารพิษนะครับ สารพิษถ้าเป็นพลังงานนี่ลดลงใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นสารพิษเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ สารพิษ เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งอยู่ผู้บริโภคลำดับสูงเนี่ยยิ่งได้รับปริมาณสารพิษมากนี่คือหลักการใช่ไหมครับ ถ้าเราดูจากนี้นะครับเราก็จะพบว่าสาหร่ายกับตะไคร่น้ำเนี่ยจะเป็นผู้ผลิต ผู้ผลิตเสร็จปุ๊บ ถ้าเป็นห่วงโซ่อาหารเส้นนี้ก็จะสาหร่ายโดนปลาดุกกินปลาดุกนะครับโดนคนกินจะเห็นว่าคนเนี่ยเป็นคนที่ได้รับสารพิษมากสุดเลยเพราะว่าเป็นผู้บริโภคลำดับสูงสุดเช่นเดียวกับสาหร่ายที่โดนปลานิลกินปลานิลโดนคนกินคนก็ยังได้รับสารพิษสูงสุดอีกนะครับปลานิลกินตะไคร่น้ำคนไปกินปลานิลอีกนะครับจะเห็นว่าคนที่ได้รับสารพิษมากที่สุดก็คือคนที่อยู่ ลำดับบนสุดของห่วงโซ่อาหารนั่นก็คือมนุษย์ของเรานั่นเองนะครับไม่ว่า เราจะคิดว่าเอ๊ะเราไม่เคยกินหอยขมเลยนะครับหรือเราไม่เคยกินปลานิลเลยแต่ว่าพวกเหล่าพวกนี้นะครับพวกสารพิษมันจะถูกถ่ายทอดมาอย่างผู้บริโภคที่เป็นลำดับสูงสุดเช่นเคยนะครับดังนั้น ในข้อนี้เหตุผลก็คือตอบคนนะครับเพราะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเองนะครับคือข้อที่1นั่นเองสำหรับในเรื่องของ สายใยอาหารหรือฟู้ดเว็บนะครับเกี่ยวกับการถ่ายทอดในส่วนของสารพิษนั่นเองนะครับปีนี้มาแหวกแนวนะครับคือมาถามในเรื่องของสารพิษนะครับปีก่อนเนี่ยจะถามว่าเช่น ถ้าปลานิลหายไปจะ มีผลต่อปริมาณปลาช่อนยังไงนะครับเราก็ต้องตอบว่าปลาช่อนมีปริมาณน้อยลงเพราะปลาช่อนขาดแหล่งอาหารอะไรประมาณนี้นะครับสาหร่ายมีจำนวนเพิ่มขึ้นเพราะไม่มีปลานิลมากินแล้วนะครับในปีก่อนๆนะครับในเรื่องของ ความสัมพันธ์ของ จำนวนสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่คุณครูเห็น มาถามในเรื่องของสารพิษนะครับว่าใครที่ได้รับสารพิษมากที่สุดคนที่ได้รับสารพิษมากที่สุดก็คือคนที่เป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับข้อต่อไป